วันนี้ก็อยู่กับ Honda City รถเก๋ง Honda City จะมาดูแนวทางการติดกล้องหน้ารถยนต์ แนวทางการลากสายไฟ สายไฟเลี้ยงเก็บสายไฟ Adapter ให้สวยงาม ก็ จะเลาะ จะเดินเลาะผ่านขอบกระจกบนมา แล้วจากนั้นก็จะมาลง ที่ดูๆนะ ลงเข้าไปตรงนี้ ออกด้านล่างนี้ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเลยก็ถอดไอ้ตัวชิ้นนี้ออกก่อน ชิ้นนี้ไม่ยากโยกโยกเลย มีลูกยางอยู่ อ่าหลุดแล้วเนี่ย จะเหมือนคล้ายๆโตโยต้ายาริสเหมือนกันนะจะมีเดือยล็อกอยู่ โยกโยกแล้วยังไงโยกโยกแล้วก็ดึงออกได้เลย เป็นยังไงก็จะเป็นเดือยล็อกอย่างนี้ เป็นเดือยล็อกสองชิ้น เป็นหมุดล็อก ก็มีเดือยเสียบเข้าไป ถอดได้ง่ายๆไม่ยาก อพอเปิดแล้วก็จะเห็นรูเข้าของสายไฟ ส่วนด้านล่างเนี่ย ใต้คอนโซล ใต้ เขาเรียกอะไรลิ้นชักเก็บของอ่ะอันนี้จะมีฝาครอบ น่าจะเป็นฝาครอบกันฝุ่นอะไรสักอย่าง นี้ดึงมาได้เลย อ่าดึงมาแล้วก็หลุดแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สามนี่เดือยล็อก พอดึงแล้วก็จะเจอ ช่องว่าง เราจะทำการ เอาสายไฟลอดผ่านมานี่ ผ่านมาตามแนวนี้ มาออกที่เสียบบุหรี่ แนวทางเราจะประมาณนี้ ด้านใต้ ด้านใต้จะประมาณนี้ แนวทางการลากสายไฟ เราก็จะไปเสียบ ที่เสียบบุหรี่ ช่องที่เสียบบุหรี่ก็จะอยู่ตรง อ่าตรงที่ ตรงแถวบริเวณ คันเข้าเกียร์นะ จากนั้นก็ทำการวัดสายไฟหาระยะ เราจะ คลี่สายไฟออกจากม้วนเก็บมัน เราก็วัดหาระยะคร่าวๆเพื่อเก็บสายให้สวยงาม ในขั้นตอนการร้อยสายนะจากบนลงล่างเนี่ย ผมจะเลือกใช้ลวด แหย่ลงไปในรูนี้เพื่อให้ทะลุไปด้านล่าง จากนั้นจะไปผูกกับสายไฟ ปลายของ Adapter นะ แล้วก็ดึงย้อนกลับมา เพื่อทำการร้อยสายจะสะดวกกว่า ตอนนี้ก็ใช้มือเอื้อมช่วย คว้าเอาปลายลวดลงมาด้านล่างเรียบร้อยแล้ว จะสอดลงมาตามช่องขอบด้านข้างประมาณนี้ ก่อนจะเอาปลายสายคล้องเข้ากับปลายลวดน่ะ ผมจะเอาปลายสายร้อย ร้อยผ่านช่อง ขายึดพวกนี้มาก่อนน่ะ สองจุด เพื่อเก็บสายให้สวยงาม สายจะไม่เกะกะเวลาเหยียบเท้า ผมจะเอาปลายสายเนี่ยลอดผ่าน อันนี้น่าจะเป็นท่อทิ้ง น้ำคอนเดนแอร์ ลอดผ่านด้านหลังไป ผ่านขายึด แล้วก็เอามาผ่าน ขายึดพัดลม ขายึดพัดลมแอร์ ขั้นตอนถัดไปก็ดึงลวดย้อนกลับมา เพื่อดึงสาย ให้เข้ารู ค่อยๆดึงขึ้นมา ตอนนี้ก็ค่อยๆดึงลวดย้อนกลับมา ได้ปลายสายของ Adapter กลับมาละ ผ่านแจ็คเสียบ ก็เสร็จจบขั้นตอนการร้อยสายแล้วเนี่ย จากนั้นก็วัดระยะคร่าวๆว่าจะเอา สายไฟเนี่ยปลายสาย Adapter เนี่ยยาวไปเท่าไหร่ เลาะขอบกระจกไปจนถึง บริเวณกระจกมองหลังเนี่ย ในขั้นตอนลากสายเนี่ยก็ไม่อยากจะยึด cable tie หรือรัดสาย ผมจะใช้สายของกล้องวงจรปิด พันร้อยไป อ้อมย้อนมาก็ ก็สาวขึ้นมา จากนั้นก็ ใส่เลาะกับขอบกระจก ใส่เลาะกับขอบกระจกงัดได้ ขอบกระจกนี่งัดได้หน่อยๆ ก่อนที่เราจะทำการสรุปว่าความยาวสายใช้ประมาณเท่าไหร่เนี่ยผมก็จะติด ติดกล้องหน้ารถเข้าไปก่อน เพื่อหาระยะที่แน่นอน นี่ก็เขาออกแบบอันนี้ของยี่ห้อเดนโก้ เขาจะออกแบบเป็นสายรัด ใส่รัดเข้ากับ ไอ้กระจกมองหลังเดิมนะ เราติดตั้งก็ไม่ยากในคู่มือเขาจะเขียนบอกไว้ การติดตั้งกล้องหน้ารถก็จะไม่ยาก เขาจะมีสายรัดให้ ก็รัดเข้าไป จากนั้นก็ลากสายมาหาแจ็คเสียบ ติดตั้งก็ไม่ยากนะตรงนี้ มันจะอ้าได้ ค่อยใช้ปลายนิ้วยัดๆเข้าไป ยัดเข้าไปร่องระหว่าง ขอบกระจก ขอบจกหน้ารถ เอาปลาย Adapter เสียบเข้ากับ รูแจ็ค ไฟเลี้ยงของกล้องหน้ารถ เสียบเข้าไปเลย จากนั้นก็หาระยะ ที่ที่เหมาะสมนะตามความสวยงามที่ต้องการ ผมก็จะเผื่อๆไว้ได้สักเล็กน้อยเพื่อให้กล้องสามารถขยับตัวได้ จากนั้นจะทำการดึงสาย ย้อนกลับเล็กน้อยเพื่อให้สวยงาม ไม่ให้หย่อนมากนะ แล้วก็ทำการประกอบ ชิ้นฝาปิด เสา ประตูหน้า เข้าที่เดิม ถอดออกมาแล้วใส่ยากไหม ก็ไม่ยากเขาจะเป็นเดือยเสียบ แล้วก็เสียบเดือยเข้าไปก่อน แล้วก็กดกิบล็อกเข้าไปสองจุด ลักษณะการประกอบก็จะประมาณนี้ ไม่ยากแล้วก็เอายาง ยางขอบประตูน่ะ รัดคืนเข้าไป ใส่คืนเข้าไปด้านนี้อยู่ด้านใน แล้วก็แทงเข้าไป ชึบ เรียบร้อย ก็ไม่ยุ่งยากนะ แล้วก็เก็บ ขอบยาง ขอบยางประตูเนี่ย ให้สวยงาม ก็เสร็จแล้ว เสร็จขั้นตอนละ อันนี้ขั้นตอนของเราก็เสร็จหมดแล้วนะ ใส่ไฟร้อยผ่านมาเรียบร้อยแล้ว เหลือประกอบชิ้นงานด้านล่าง ตอนสุดท้ายก็เก็บสายไฟ ไว้ใต้พื้นให้สวยงามนะ ไม่ยุ่งยาก ยัดเข้าขอบนี้ เข้ากับตัวกล่องคอนโซลหน้า ยัดเข้าไปในนี้ เข้าไปในร่องนี้ สายไฟส่วน Adapter ก็จะโผล่มาในช่องนี้พอดี เรียบร้อยสวยงาม จากนั้นก็ทำการประกอบ ฝาปิดด้านใต้ ส่วนการประกอบ ชิ้นฝาปิด ด้านใต้คอนโซลอ่าเป็นฝาปิดพัดลมแอร์นะที่นี่ มีเดือยเสียบอยู่สองเดือย เดือยล็อกสามหนึ่งสองสาม ประกอบคืนยากไหมถอดง่ายประกอบยากไหม อ่าเขาจะมี ร่องเสียบอยู่เห็นไหม สองช่อง เสียบไปก่อนเลย หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เสร็จแล้วก็ดันขึ้นไป จะไปเจอช่อง ช่องปิ้นล็อกสามช่อง หนึ่ง สอง สามเนี่ย หนึ่ง สอง สามกดเข้าไป หนึ่งสอง สาม หนึ่ง สอง สามก็จบละ เรียบร้อยสวยงาม ไม่มีสายระยงระยาง ปลาย Adapter ก็โผล่ที่แจ็คที่เสียบบุหรี่พอดี ก็สรุปแนวทางการลากสายไฟกล้องวงจรปิดหน้ารถเนี่ย ก็คือจะร้อยสายผ่าน คอนโซลชุดนี้มา เข้าไปฝาปิดพัดลมแอร์ ก็ลากร้อยผ่านขึ้นด้านบน โอ้ช่องนี้ ลอดผ่าน ลอดผ่านเก็บเข้าไปใน ในช่อง อะไรดีวะฝาปิด เสาประตูหน้าแล้วกัน แล้วก็ลอดผ่าน เข้าไปในช่องนี้ ลอดผ่านเลาะขอบกระจก กระจกหน้า จะมีระยะห่างอยู่นะเนี่ยลอดลอดผ่านเข้าไปในร่องนี้ กะระยะปลายสายพอดี พอถึงที่หมายปลายสายก็ถึง กระจกหน้ารถยนต์พอดี เดนโก้กะระยะของสายไฟมาค่อนข้างพอดี ไม่มีเหลือไม่มีขาดไม่ต้องเก็บสายไฟม้วนเก็บไว้เลย ถือว่าโอเค